ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิสากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวค่ะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สิบแปดมกราคมนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็มีเรื่องราวของสายการบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเลยนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีการจัดอันดับเอาไว้ ยี่สิบ สายการบินมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะเราจะไม่สามารถที่จะใช้ เครื่องบินนะคะบินไปไหนมาไหนได้ตาม เหมือนที่เคยทำมาใน อดีตนะคะเนื่องจากว่าเรื่องของโควิด สองพันสิบเก้า นะคะก็ยังมีเรื่องของการแพร่ระบาดกันอยู่ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังอยากจะทราบว่า สายการบินไหนนะคะที่ ปลอดภัยนะคะเราก็จะสามารถที่จะทราบได้นะคะจากตรงนี้เดี๋ยวนำมา รายละเอียดมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่เกาะสมุยของประเทศไทยก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเกาะท่องเที่ยวยอดเยี่ยมติดอันดับโลกนะคะซึ่งก็เป็นการจัดอันดับโดยนิตยสารชื่อดังของอเมริกาค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะรายละเอียดของรายการมุมมองข่าวในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ฟังฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันกับรายละเอียดของข่าว กันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะเริ่มข่าวที่น่ายินดีข่าวแรกนะคะก็เป็นเรื่องของเกาะสมุยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ติดอันดับ เกาะท่องเที่ยวยอดเยี่ยมจากการจัดอันดับนิตยสารชื่อดังของอเมริกาของปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้นำมา เปิดเผยให้ทราบกันค่ะว่าเกาะสมุยได้ติดอันดับที่เจ็ดของโลกนะคะแล้วก็เป็นอันดับที่สองของเอเชียค่ะจากการจัดอันดับเกาะท่องเที่ยวยอดเยี่ยมโดยนิตยสาร Travel and Leisure ซึ่งเป็นนิตยสารด้านการท่องเที่ยวทั่วโลกชื่อดังของสหรัฐอเมริกาที่ทำการเปิดให้นักท่องเที่ยวร่วมกันโหวตค่ะว่าเกาะในโลกนี้นะคะมีเกาะไหนนะคะที่ถือว่าเป็นเกาะท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็มีความยอดเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมิตรในเรื่องของมูลค่าการใช้จ่ายในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติรวมไปถึงชายหาดและอาหารด้วยค่ะ ซึ่งเกาะสมุยนะคะก็ถูกประกาศให้เป็นเกาะที่มีชายฝั่งทะเลที่สวยงาม มีน้ำทะเลใสราวกับคริสตัล ซึ่งจุดนี้ค่ะทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างหลงใหลแล้วก็อยากที่จะมาเยือนเกาะสมุยกันให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าจากการเปิดเผยรายชื่อเกาะที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี เกาะที่ไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็อยู่ที่ประเทศไหนกันบ้างนะคะ ในแถบใกล้ๆบ้านเรานะคะ นอกจากเกาะสมุยที่จะติดอันดับที่เจ็ดแล้วนะคะ เกาะบาหลีค่ะ ก็ ติดอันดับที่แปดค่ะ เกาะบาหลีนี้ก็อยู่ในประเทศอินโดนีเซียก็มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของความสวยงามนะคะ แล้วก็มีเรื่องของวัฒนธรรม ที่แตกต่างนะคะ จากเกาะอื่นๆนะคะ ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็ได้รับการจัดอันดับเช่นกันค่ะ สำหรับนะคะ เกาะที่ได้รับการจัดอันดับนะคะ เรียงตามลำดับที่หนึ่งนะคะ จนถึง ลำดับที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ ก็จะมีที่ประเทศกรีซนะคะ ก็จะมีเกาะมิลอสกับเกาะเฟเรกาดอส สองเกาะด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเซนต์วินเซนต์แอนด์เกรนาดีนส์นะคะ ที่ประเทศโปรตุเกสก็มีเกาะเมเดรา ในส่วนของประเทศอิตาลีนะคะ หากคุณผู้ฟังรู้จักเกาะซิซิลีนะคะ ก็ได้รับการ จัดอันดับเช่นกันค่ะ รวมไปถึงเกาะซาร์ดิเนียนะคะ ในอิตาลีนะคะ ก็ได้รับการจัดอันดับค่ะ ในประเทศอินเดียนะคะ ที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นเกาะที่ดีที่สุดในโลกก็คืออันดามันไอซ์แลนด์นะคะ และใกล้ๆกับอินเดียก็คือศรีลังกาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเกาะ Harbor Island นะคะ ที่เกาะบาฮามาส ก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากเลยนะคะ รวมไปถึงที่บาฮามาสอีกที่หนึ่งก็คืออูเทรา ก็ถือว่าได้รับการจัดอันดับเช่นกันค่ะ รวมไปถึงประเทศเอกวาดอร์นะคะ ก็คือเกาะที่มีสัตว์นะคะ ที่ได้รับการสงวนเอาไว้นะคะ นั่นก็คือเกาะกาลาปากอสนะคะ ที่ประเทศเอกวาดอร์ รวมไปถึงเกาะฮาวายนะคะ แล้วก็ Island of Hawaii นะคะ ของสหรัฐอเมริกาก็ติดอันดับเช่นกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมเกาะมันดีฟนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่ได้รับการจัดอันดับ รวมไปถึงเกาะปาลวันของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ใกล้ๆกับประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่ถูกจัดอันดับให้เป็นเกาะท่องเที่ยวนะคะ ที่ยอดนิยมนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสนามบินกันนะคะ การจัดอันดับนะคะ ของสายการบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะคะ ของปีนี้นะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ Air New Zealand ค่ะ ได้ ถูกการจัดอันดับมา เจ็ด สมัยติดต่อกันนะคะ ในขณะที่ Qantas ค่ะ ก็ตกไปอยู่นะคะ ในอันดับที่ เจ็ด ค่ะ คุณผู้ฟังคะจากการจัดอันดับโดย airline rating dot com นะคะก็มีการจัดอันดับ ยี่สิบ สายการบินที่ปลอดภัยที่สุดในโลกประจำปีนี้นะคะหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดจะใช้บริการนะคะดิฉันก็จะนำมาเรียนให้ทราบนะคะว่า Air New Zealand ค่ะก็ถูกจัดอันดับนะคะอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะในปีนี้ก็โค่นแชมป์เก่านะคะเจ็ดสมัยติดต่อกันอย่างแควนตัสนะคะให้ตกไปในอันดับที่เจ็ดค่ะ Air New Zealand อยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะตามมาด้วย Etihad Airways Qatar Airways Singapore Airlines และ ที เอ พี ซึ่งเป็น Air ของโปรตุเกสค่ะ อันดับที่หกก็จะเป็น เอส เอ เอส นะคะของกลุ่ม Scandinavians แล้วก็ Qantas นะคะแชมป์เก่าก็ตกไปที่อันดับที่เจ็ด อันดับที่แปดก็จะเป็น Alaska Airlines ตามมาด้วย อี วี เอ Airlines Virgin Australia Virgin Atlantic ค่ะอันดับที่สิบเอ็ดนะคะก็คุ้นชื่อกันนะคะก็คือ Cathay Pacific Airlines นะคะอันดับที่สองก็จะเป็น Hawaiian Airlines American Airlines และตามมาด้วย Lufthansa ของเยอรมันค่ะ จากนั้นก็จะเป็น Finnair ของประเทศฟินแลนด์นะคะแล้วก็ตามมาด้วย เค แอล เอ็ม ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ British Airways อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ Delta Airlines นะคะของอเมริกานะคะอันดับที่สิบแปดตามมาด้วย United Airlines ก็ของอเมริกาเช่นกัน ปิดท้ายอันดับที่ยี่สิบก็คือ Emirates ค่ะ กลับมาที่บ้านเรานะคะนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะ ประธานกรรมการการบินพลเรือนนะคะก็ได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการการบินพลเรือนได้ทำการขยายระยะเวลามาตรการลดค่าใช้จ่ายและมาตรการทางการเงินค่ะพูดง่ายๆนะคะก็คือช่วยเหลือสายการบินไปอีกสามเดือนค่ะคุณผู้ฟังคะต่อเนื่องไปอีกหนึ่งไตรมาสนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์นะคะทางด้านของสายการบินนะคะ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะพันธุ์โอมิครอนเนี่ยก็ได้ระบาดหนักนะคะก็ส่งผลให้จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น กับชะลอตัวลงค่ะคุณฟังคะ นอกจากนี้นะคะให้เร่งระดมมาตรการด้านปฏิบัติการให้เกิดประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายสายการบินอีกทางหนึ่งด้วยค่ะจากนั้นนะคะก็จะนำผลการศึกษาแนวทางของแต่ละประเทศมาปรับปรุงมาตรการในการที่จะพยุงการดำเนินงานของสายการบินให้เต็มที่ทุกรูปแบบนะคะซึ่งมาตรการดังกล่าวก็จะมีเรื่องของมาตรการด้านการลดค่าใช้จ่ายของสายการบินค่ะมอบให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดนะคะดำเนินการนะคะในเรื่องของ การขยายระยะเวลาปรับลดค่าบริการในการขึ้นลงอากาศยานและค่าบริการที่เก็บอากาศยาน ให้เหลือร้อยละห้าสิบทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและเที่ยวบินระหว่างประเทศค่ะ สำหรับสายการบินที่ยังทำการบินอยู่และจะยกเว้นการจัดเก็บค่าบริการที่เก็บอากาศยานสำหรับสายการบินที่หยุดให้บริการชั่วคราวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ มาตรการที่สองนะคะก็จะเป็นมาตรการทางการเงินค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็ได้มอบให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยขยายระยะเวลาชำระหนี้ค่าธรรมเนียมการเข้าหรือออกนอกประเทศจาก สิบห้า วันเป็น เก้าสิบ วันนะคะ ไปจนถึงรอบชำระวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ทางด้านกรมท่าอากาศยานก็จะทำการขยายระยะเวลาปรับลดอัตราค่าเช่าสำหรับทุกกิจกรรมในอัตราค่าเช่าไม่ต่ำกว่าที่กรมธนารักษ์กำหนดเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะก็ขยายไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเช่นกันค่ะ ส่วน ทางด้านของท่าอากาศยานไทยนะคะก็จะเลื่อนชำระค่าบริการสนามบินและค่าเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะก็จะขยายระยะเวลาออกไปนะคะจนถึง เก้า เดือนนะคะแล้วก็ให้ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบสอง งวดชำระค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ประสานงานให้กับทอทนะคะทยและผู้ดำเนินการสนามบินทุกรายรวมถึงบริษัทวิทยุการบินทำการปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการให้แต่ละเที่ยวบินสามารถลดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงลงให้มากที่สุดซึ่งก็จะช่วยให้สายการบินประหยัดค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนหลักได้อีกทางหนึ่งค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะทำการประเมินผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเพื่อเตรียมการรองรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์และช่วยให้สายการบินสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของการบินนะคะสนามบินกัน วันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ฟังนะคะให้ทราบว่า ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกำลังเตรียมเปิดสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ซึ่งทางการลาวนะคะก็จะเปิดเผยว่าการก่อสร้างท่าอากาศยานบ่อแก้วแห่งใหม่ที่แขวงบ่อแก้วทางตอนเหนือของประเทศใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะแล้วก็จะกำหนดเปิดใช้งานภายในเดือนมีนาคมศกนี้ค่ะ สถานีวิทยุแห่งชาติลาวอ้างนะคะนายคำพยาพรหมปัญญาซึ่งเป็นรองผู้ว่าการแขวงบ่อแก้วได้เปิดเผยว่าท่าอากาศยานนานาชาติบ่อแก้ว มีศักยภาพที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเดินทางมายังบ่อแก้วนะคะแล้วก็บ่อแก้วนี้ค่ะห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปเพียงแค่ สาม ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ท่าอากาศยานนี้ใช้เวลาก่อสร้างนาน สอง ปีค่ะ ตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เหลือเพียงแค่ทดสอบการบินขึ้นลงของเครื่องบิน ระบบสื่อสารและสิ่งอำนวยความสะดวกในสนามสนามบินเท่านั้นค่ะ คุณผู้ฟังคะท่าอากาศยานนานาชาติบ่อแก้วนี้อยู่ในหมู่บ้านศรีเมืองงาน อำเภอต้นผึ้ง ห่างจากเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ห้า กิโลเมตรค่ะ มีรันเวย์ สองพันห้าร้อย เมตร สามารถรองรับเครื่องบินได้หลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ Boeing เจ็ดสามเจ็ด ซึ่งสามารถบินขึ้นและลงจอดได้ตามมาตรฐานสากลค่ะ นอกจากนี้นะคะ สายการบินท้องถิ่นนะคะ อย่าง Lao Airlines และ Lao Skyway ก็จะทำการจัดส่งเครื่องบินไปที่ท่าอากาศยานแห่งใหม่ เพื่อทดสอบสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วเช่นกันค่ะ ช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันในช่วงมองรอบด้านค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะช่วงมองรอบด้านวันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ฟังมองรอบด้านที่ทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ เนื่องจากว่าเรายังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ สภาพอากาศทางภาคเหนือเนี่ยก็ยังคงหนาวเย็นนะคะ แล้วก็ยังคงมีหมอกลงหนาในช่วงเช้าและช่วงค่ำค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ดอยอินทนนท์นะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดเนื่องจากว่ากุหลาบพันปีที่ดอยอินทนนท์เนี่ยกำลังแย้มกลีบบานเพื่อรับนักท่องเที่ยวค่ะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยยังคงหนาวเย็นและมีหมอกลงหนาพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็รายงานว่าความกดอากาศสูงหรือมวลความเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยเริ่มอ่อนกำลังลงทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ ในส่วนของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็มีอุณหภูมินะคะที่บนยอดดอยวัดได้ เจ็ด องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน เก้า องศาเซลเซียสค่ะซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวนะคะก็ยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวและพักแรมกันอยู่ค่ะเพราะว่าอากาศเย็นสบายทำให้ดอกกุหลาบพันปีซึ่งเป็นจุดไฮไลท์นะคะของดอยอินทนนท์เนี่ยได้ผลิบานนะคะบานสะพรั่งนะคะในตามเส้นทางกิ่วแม่ปานค่ะซึ่งคาดว่าจะบานสะพรั่งนะคะในช่วงของปลายเดือนมกราคมนะคะก็คือช่วงนี้แหละค่ะไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะไปเที่ยวชมที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะก็สามารถที่จะชมความงามของธรรมชาติความงามของดอกกุหลาบพันปีแล้วก็ยังชมนกน้อยนานาชนิดค่ะที่มาดูดกินน้ำหวานจากเกสรนะคะแล้วก็กวางผาที่ออกมาเล็มหญ้าที่บริเวณสันเขา นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมธรรมชาติของอุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์นี้นะคะสามารถ จองเข้ามาได้นะคะภายในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและแนะนำการปฏิบัติตัวในระหว่างที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังคงมีความงดงามนะคะในเรื่องของสภาพอากาศนะคะที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะที่เคยไป เที่ยวยังอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะก็คงจะทราบดีนะคะว่าถ้าเรามาสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นพร้อมทั้งชมทัศนียภาพนะคะของธรรมชาติที่งดงามนี่นะคะมันทำให้จิตใจเราแช่มชื่นเบิกบานเพียงไรนะคะ อีกแห่งหนึ่งนะคะก็ยังคงอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะไหนๆไปกันแล้วนะคะก็ไปชมความงามของดอกนางพญาเสือโคร่งกันนะคะเพราะว่าที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ดอยทั้งดอยนี้เป็นสีชมพูค่ะเนื่องจากว่าดอก นางพญาเสือโคร่งนะคะกำลังเบ่งบานอย่างสวยงามเลยค่ะ ซึ่งนอกจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วนะคะที่บริเวณของขุนช่างเคียนนะคะก็มีความงดงามของนางพญาเสือโคร่งเช่นกัน ตอนนี้นะคะเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานค่ะคุณผู้ฟังคะกำลัง มีดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะในระหว่างทางนะคะกำลัง เบ่งบานนะคะความงามนะคะของดอกไม้สีชมพูอย่างเต็มที่และความสวยงามของดอกนางพญาเสือโคร่งนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในแต่ละปีเนี่ยก็จะให้ชมประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นและสำหรับการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวนี้นะคะก็หากว่ามาตอนเช้านะคะก็สามารถที่จะชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณจุดชมวิวด้านหน้าทางเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานค่ะ และถ้าหากว่ามาเช้าตรู่และอากาศเย็นมากๆนะคะก็สามารถชมปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบได้ และหากว่าในช่วงนี้ค่ะซึ่งเป็นช่วงของกลางเดือนมกรานะคะไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นนะคะก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำแข็งนะคะแปดครั้งนะคะซึ่งเป็นสถิติ การเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้ค่ะคุณฟังคะ จะมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นแปดครั้งนะคะล่าสุดค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองมกราคมนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปเที่ยวชมต่างเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะรวมถึงเส้นทางชมธรรมชาติกิ่วแม่ปานก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่เสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ฟังวันธรรมดานะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมค่อนข้างมากนะคะเนื่องจากว่าบางท่านนะคะก็คิดว่าเราก็จะไม่ไปเบียดเสียดคนนะคะที่จะมาเที่ยวกันในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปท่องเที่ยวกันในวันธรรมดานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็จะต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะโดยเฉพาะตอนนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งก็จะเป็นการ แพร่เชื้อนะคะอย่างรวดเร็วนะคะถึงแม้ว่าความอันตรายหรือว่าความรุนแรงนั้นนะอาจจะ ไม่ไม่มากเท่านะคะกับสายพันธุ์เดลต้านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการสวมหน้ากากนะคะการรักษาระยะห่างและก็การล้างมือบ่อยๆนี้นะคะก็จะ ก็จะช่วยป้องกันนะคะควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการขับขี่รถนะคะบนยอดดอยสูงนี้นะคะแนะนำให้ใช้รถที่ผู้ขับขี่มีความชำนาญในเส้นทางนะคะถ้าหากว่าผู้ขับขี่ไม่มีความชำนาญเนี่ยสามารถที่จะใช้เส้นทางนะคะของรถประจำทางนะคะในตัวเมืองนะคะก็จะสะดวกเนื่องจากว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างแคบสูงชันซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังและความชำนาญในการขับขี่เป็นอย่างมากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการท่องเที่ยวเนี่ยให้สนุกนะคะแล้วก็เราก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วนะคะคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม